แปจะเป็นหมอดูแลทุเรียน แล้วเธอจะเป็นอะไร
เธอจะเป็นหมอลำ
ว้ายแล้วหนานาล่ะ
หมอผี นาน่าจะเป็นนางเงือก
โอ้ยนั่นเงือกนั่นเงือก
นางเงือกนี่นะ
จ้า
ไม่ได้เป็นหมอลำ
ไม่ได้เป็นหมอลำพี่นี่เป็นหมอลำเฉยๆ
โอ้แป๊ะจะเป็นหมอดูแลทุเรียน
แล้วยายจะเป็นหมออะไร
เออแล้วเธอเป็นอะไรคะ
เป็นหมอลำ
โอ้ย โอเค bye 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 จับดีๆ bye bye
ไปกินข้าว
โอเคโอเคเดี๋ยวตามไปตาม อันนี้นะครับเป็นกำลังใจเล็กๆน้อยๆนะครับของ คนทำทุเรียนนะครับ มินนี่กับนานา ตาก็ทำสวนอยู่ใน สวนก็แก๊กก็แก๊กก็จะมียายตามไปกินข้าวนะครับ โอเค นี่คือสวนบุญเพชรเพชรเป็นล้านนะครับกำลังใจเล็กๆสวัสดีครับ bye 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 เธอมองหน่อยสิเธอมองมาทางนี้หน่อย bye bye นี่ โอ้